SAN Danchou ก่อนจะเริ่มกันผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง SAN Danchou นะครับ สำนักพิมพ์อาเทนาเป็นสำนักพิมพ์แนวแฟนตาซีเยาวชน สามารถอ่านได้ทุกเพศทุกวัย หากสนใจสามารถเข้าไปสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page Athena Publishing House และตามร้านหนังสือทั่วไป ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ สำหรับคนที่อยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยว ก่อนจะถึงเวลาเดี๋ยวผมจะบอกแผนของผมให้ฟังเนาะว่าผมจะกดชายยังไงเนาะตาตะเกลียถ้าเกิดใครเคยเล่น quest ของเขามาแล้วนะครับ มันเป็นตอนที่น้องชายเขามาหาเนาะแล้วเราก็จะได้บางอย่างมาครับใน quest นั้นอะ่ะมันคือนี่ครับมันคือสิ่งนี้ <coughs> มันคือมันคือโมล่าของของชายกับทีทิวเซอร์เนาะทิวเซอร์ครับน้องชายของเขาเนาะคือสิ่งที่ผมจะใช้ boost ดวงในวันนี้ คือถ้าเกิดใครมีไอ้นั่นนะเรามาคุยกันกับคนนี้ครับ อยากแลกเปลี่ยน อยากจะแลกเปลี่ยนครับ กดเข้าไปเนาะพลังงานธาตุในถุงเงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือเธอจะจะเห็นถุงเงินที่ที่ชายอะครับอ่าให้เรามาเพื่อให้เป็นค่าขนมน้องชายของเขาอะเนาะพาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเงินส่วนที่เหลือชายเขาให้เราเลย ดูดิป๋าขนาดไหนอ๋อแล้วก็ถ้าถามว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ ที่นี่คือธนาคารนอร์ทแลนด์แบงค์นะครับ อยู่ในหลีเย่นะครับ พิกัดก็ อยู่ตรงนี้ครับ ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าจะแลกครับ จะแลกไอเหรียญเนี่ยให้ให้ไอตัวตัวเหรียญอะสี่เหรียญมันเป็นเลขหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ ใช่อ่ะเป็นผู้บริหารฟาตุยอันดับที่สิบเอ็ดเนาะมีมีความแบบเกี่ยวข้องกับเลขสิบเอ็ดรีตู้รีของเขาอะครับรู้สึกมันจะรีกลับมาเป็นตู้ตัวที่สิบเอ็ดพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็วันเปิดตัวของเขาก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใน patch หนึ่งจุดหนึ่งอ่ะคือมันเต็มไปด้วยมันเต็มไปด้วยเลขสิบเอ็ดแล้วก็เลขหนึ่งครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะแลกเงินเป็นหนึ่ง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  <laughs> ก็ว่าไปนั่นแหละสุดท้ายก็หลุด rate ครับหน้าแหก นั่นไงมาแล้วทุกคน มาแล้ว <laughs> เราเราทำตามแผนกันก่อนนะครับแปดแปดเก้าศูนย์ผมต้องลบเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า แป๊บนึงนะครับผมขอโทษด้วยที่โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเรามีโอกาสครั้งเดียว ปื้ม โอเคตอนนี้เงินในถุงของเราน่าจะ มีหนึ่ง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 เรียบร้อยนะครับ <coughs> ดื้อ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  มาครับ เทพเจ้าเทพเจ้าแห่งการเงินอยู่ตรงนี้แล้วใครก็หยุดเราไม่ได้โอเคน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอครับผมไม่เอา <laughs> ขี้เกียจซื้อครับน้ำศักดิ์สิทธิ์โอเคถึงเวลาแล้วนะทุกคนพร้อมเปิดเนาะผมพร้อมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมจะกดทีละหนึ่งนะทีละหนึ่งเท่านั้นถ้ามันแบบใกล้ๆ soft pity อะครับแล้วมันมีสี่ดาวอะใกล้ๆสิบปุ๊บผมจะเปลี่ยนมากดทีละสิบเพื่อให้มัน boost ห้าดาวสองตัวเนาะเหมือนครั้งที่แล้วที่กดฮูเตาออก โอเค ผมจะเริ่มกดเลยนะครับอ่ะสามสองหนึ่งกดแล้ว เราก็จะกดไปเรื่อยๆครับผมจะขออนุญาต skip เลยเนาะเพราะว่ามันจะนานมากทุกคนน่าจะเบื่อตาย สี่ดาวมาไวว่ะ สี่ดาวหนึ่งแล้วเนาะ ชาผมจะนับว่าผมกดไปกี่หมุนแล้วเนาะ แต่นี้ผมไม่ได้นับ บาบาร่า บาบาร่ามาแล้ว สี่ดาวสอง สี่ดาวสามแล้ว เฮ้ย สี่ดาวมันมาไวผิดปกตินะเนี่ย โนเอลผมซีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เกิดผมนับสี่ดาวมันใกล้เก้าใกล้สิบอะเฮ้ยมันโหลดว่ะ มันโหลด อ๋อสี่ดาวสี่ดาวใหม่ว่ามันโหลดนาน โรซาเลีย อันนี้คืออันนี้คือทรายของเพโฟนะครับเพโฟอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวใหม่อ่ะมันจะโหลดนาน ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรแต่ก็นั่นแหละครับแต่โรซาเลียออกแล้ว ผมทำในเรื่องทุกตัวครับไม่ว่ายังไงผมกดทุกนี่อะไรเนี่ย ไม่นะดราก้อนเบนผมขาดห้าไปแล้วอ่ะอันนี้ขยะเปียกของจริงครับ ไม่ค่อยคาดหวังอะไรเงี้ย โรซาเลียลีซีหนึ่งแล้วอ่ะ ทำไมผมรู้สึกอยากได้บาเบล่ามากกว่า นะครับสำหรับใครที่อยากจะ donate สักครู่นะครับ ห้าดาวยังไม่มาเลยแต่ว่าสี่ดาว คนที่เจ็ดไม่ฟิโจ ไม่ สี่ดาวละสี่ดาวละสี่ดาวคนที่เก้าครับ ใช่ไหมฟิชโออีกแล้วเซงเป็ดเดี๋ยวนะผมจำผิดปะสี่ดาวแปดใช่ไหมครับสี่ดาวแปดโอเคครับขอบคุณนะครับผมน่าจะนับผิดงั้นกดต่อครับกดกดต่อจนได้สี่ดาวอีกทีเดี๋ยวผมจะกดทีละสิบแล้วเนาะ เจอห้าดาวก็ได้ โรซาเลียซีอะไรถึงดีผมไม่รู้เนาะ สี่ดาวสี่ดาวคนที่เก้า คนที่เก้า The Visit ก็ดีนะผมต้องการ The Visit พอดีโอเค สี่ดาวที่เก้าแล้วครับ ถึงเวลาแห่งความจริงผมยังเหลือเพชร อ่าผมยังเหลือเพชรเท่านี้ พอให้ผมกดทีละสิบ ทุกคนพร้อมเนาะ สาม สองหนึ่งทีละสิบครับ ยังไม่มาว่ะ ยังไม่มาคุณทุกทุกคนมันยังไม่มา สวยละ ผมเจ็บแน่เลย ฟิเชียล ฟิเชียล ฟิชโอคนเดียวเลยอะจบแล้ว ชายไม่มา <laughs> ทีนี้ผมอยู่ในจุดที่เลือกได้แล้วอะว่าผมจะกดทีละหนึ่งหรือกดทีละสิบบอกกดทีละสิบรู้สึกว่าจะโหวตเยอะกว่าเนาะสิบก็ได้ครับสิบก็ได้เผื่อว่ามันจะได้ห้าดาวสองเนาะ แต่ผมคิดว่าไม่แล้วอะเพราะว่าสี่ดาวมันเยอะไปแล้วนี่คือผลของการสี่ดาวมาไวครับสิบนะครับ สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้ ทุกคน บาบาร่า โอ้โหเจ็บละแตก ผมแตกยับยับเลยอะผมว่าถึงการันตีเก้าสิบอะครับถ้าเกิดมานั่งนับอะ ชีด โอชีด ผมแลกเศษเกลืออีกอีกสิบหรืออีกสิบหรือหนึ่งดี สิบหรือห้าถ้าเกิดแลกห้าผมจะกดทีละหนึ่งโอเค ถ้าหมุนนี้ออกก็ จี จี ครับแต่ถ้าหมุนนี้ไม่ออกทุกคนก็ต้องมานั่งดูผมกดทีละหนึ่งอีกทีอะ โอเค สาม สอง หนึ่งทีละหมุนไปครับแต่คือถ้ามันเป็นชายอะเนาะมันจะโหลดครับ หน้ามันจะโหลด ทุกคนจะรู้เลยว่ามันเป็นมันเป็นชาย แต่ถ้ามันไม่ใช่ชายอะ มันก็จะโหลดน้อยๆครับ เฮ้ยอะไรอะสี่ดาว สี่ดาวมันเยอะไปแล้วไหมอะ หรือว่า <laughs> หรือว่า หรือว่ามิโฮโยเขาเขาไอ้นั่นผมอยู่ เขาเขาฟังทฤษฎีผมไปแล้วเขาก็ เฮ้ยไอ้ไม่นี่ไม่ได้ละ เราต้องเราต้องแก้ข่าวเขาเลยมาฉีกหน้าผมตรงนี้ ผมว่ามันเยอะไปแล้วปะ มันมันเก้าสิบแล้วปะมันเก้าเก้าสิบแล้วแน่ๆ มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอแบบเนี้ย <coughs> โอเค ผมว่าสุดท้ายแล้วนะผมว่าอันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะเอาจงหลีมาสุ่มแล้วครับจะดีเหรอ ทุกที่ผมใช้ตัวเอกสุ่มมาตลอดเลยนะก็ได้ครับ อ่ะผมให้เอาจงหลีมามาสุ่มเลย โอเคผมจะสลับเป็นจงหลีมาเปิดขณะที่สลับ ปึ๊บเปิด เฮ้ยมาเลยว่ะมันโหลดแล้วครับห้าดาวแน่ๆขึ้นกับว่าเป็นอะไร สาม สอง หนึ่งมันคือตาตะเกีย โอ้ยอด <laughs> จงหลีเรียก เอ ที เอ็ม สุดยอดครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะ <laughs> เมื่อกี้ใครนะที่โน้มน้าวผมอะคุณทิทิตาลีเนาะขอบคุณครับขอบคุณที่ทำให้ ให้ไลฟ์นี้ยังไม่ล่มจมนะครับก็นั่นแหละครับ โคตรเยี่ยมไปเลยคุณทุกคนครับ อื้อหือ ขอขอเห่อนิดนึงครับ ต้องหมดธุระกับหลี่เย่แล้วครับ หลี่เย่นี่เรียกชายเฉย แต่ Skyward Harp อ่ะ มันเป็นอาวุธของฝั่ง Mondstadt เราจะย้าย location ครับ ถ้าใครยังเคยดู trailer ของเวนตีมา ถ้าจำกันได้เนาะ เวนตีเขาจะนั่งอยู่ตรงเนี้ยเนาะ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาตอนเช้าๆหน่อยอ่ะ ใช่ครับ หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆอ่ะ เดี๋ยวผมปรับไปเย็นๆดีกว่า ช่วงแถวๆเนี้ย มันก็จะมี Abyss Mage มาโจมตีเวนตีเนาะ แล้วเวนตีก็หยิบ Skyward Harp ขึ้นมาฟาด <laughs> ดังนั้น โอเคครับ เย็นพอไหม เย็นไปปะเนี่ย ประมาณนี้แหละเนาะ แสงสลัวสลัว แล้วเวนตีก็บินขึ้นฟ้า พร้อมกับหยิบ Skyward Harp มาจัดการ Abyss Mage โอเค ไป ผมเชื่อว่าตรงนี้ต้องเป็น Skyward Harp แน่นอน ช็อตนี้ต้องมาแล้ว ต้อง เฮ้ยห้าดาวคุณ ทุกคน มันคืออะไร ไม่ ไม่ Aquila Favonia อ๋อ ซีซีเมดใช่ไหม ซี ซี Mage ครับ เฮ้ย มันหลุด rate แล้วอะครั้งหน้ามันการันตีแล้วนะ อุตส่าห์เอาไปหลบแล้วนะ Aquila Favonia ผมมีสองอันแล้วเนี่ย ขัดเหรอ ไม่ขัดอะเก็บไว้ครับ เก็บไว้ดูต่างหน้า โหแตกอะ แต่ครั้งหน้าการันตีแล้วครับ แล้วมันมาไวนะ มันมาที่ประมาณสิบกว่าเองอะต่อครับ ผมต่ออะผมต่อแน่ๆ จุดนี้ เดี๋ยวเราเราทำสูตรเดิม เรารอลมหายก่อน สูตรเดิมครั้งต่อไป ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่าง Lost Play กับกับ Skyward Harp แล้วมันมาไวขนาดนี้ ผมไม่เจ็บ ผมบอกเลย ผมกำลังหลอกตัวเองอยู่ <laughs> ไปต่อครับ ต่อ ผมไม่หยุดแค่นี้หรอก ธนู ธนูอีเวนต์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ธนูอีเวนต์ เฮ้ย นี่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  สุดยอด ผมได้อันนี้แล้วผมไม่เจ็บแล้วครับ จริงๆ ผมหยุดแค่ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะไอ้ตะเกียคือประเด็นสำคัญที่สุดของตู้นี้ ไม่หลุด rate ชาย แล้วก็ห้าดาวมาไวอะไรเงี้ย ก็ดีนะเฮ้ยไดโอน่า ผมยังมีไม่ครบครับ ดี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  โอ้โห ผมต้องกดอีกกี่ทีเนี่ย มันมันนานไปเนาะ เวนตีลอยนานไปอะ เวนตีลอยนานไปครับ ถ้าเกิดเรากด Q เวนติจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า กด Q กด E แล้วก็เปิด ตอนนี้ผมเริ่มใช้ไสยศาสตร์แล้ว ไม่ครับ ไม่ไม่สิบไม่สิบภูนะ ตู้อาวุธผมไม่สิบภูนะครับ คุณคุณเห็นแล้วว่าหนึ่งภูอ่ะ มันก็ออก แล้วเราเก็บหนึ่งภูน้อยๆรวมกันอ่ะ ไปเปิดตู้อื่นได้นะครับ ไอ้เพชรที่เหลืออยู่อ่ะ คือผมไม่อยากเจ็บกับตู้อาวุธเยอะเลยครับ เพราะงั้น ถ้ามันหยุดที่ห้าดาวก็ขอให้มันหยุดที่ตรงนั้น อย่าไปไกลกว่านั้น ผมจะเก็บไว้กดตู้อื่น เฟโอเนียส ก็ดีนะ รู้สึกผมยังขัดไม่ครบห้า ไป ไซโคนแมกนัม ฟาโอเนียส อันนี้ก็ก็ได้ครับ แต่อยากได้ธนูเพิ่มมา เอาธนูมาหน่อยสินะ แล้วทีนี้ผมจะตัดคลิปกาชายังไงวะเนี่ย ผมคง ผมคง อ่า ทำพิธีอะเนาะ แล้วก็ตัดเฉพาะส่วนที่เป็นพิธีกรรมมาด้วยครับ อันไหนใช้ได้ก็จะแนะนำ อันไหนใช้ไม่ได้ก็เอาออกไปเนาะ แล้วก็ทุกๆคนเป็นไงกันบ้างครับเนี่ย ทุกคนกำลังนั่งกดอยู่เหมือนกันหรือเปล่า ระหว่างนี้เรานั่งคุยกันก่อนได้ครับ เพราะว่ามันผมกดทีละหนึ่งมันนาน อ้าวมาแล้วอะอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคือสกายวอร์ดฮับเย้ อ่ายัตตา ยัตตาเซ สี่สิบห้าสิบหมุนนะครับ สองห้าดาว เนี่ยกดทีละหนึ่งนะ ย้ำว่ากดทีละหนึ่งนะ วิธีการคือกด Q <laughs> แล้วก็กด E ครับ หลังจากเวนตีลอยปุ๊บกดเลย เนาะ <laughs> ก็ว่าไปนั่นเนาะ อ๋อนี่ครับ นี่ก็พิหนึ่งในพิธีกรรมนะ ถือธนูกากหนึ่ง อี เอ อันนี้ล็อกไปเลยครับ แล้วก็เอาเอาไว้เวลาแบบอยากบูตดวงอะเนาะ เอาไว้ถือ ทีนี้เราก็จะได้อันนี้มาถืออย่างอย่างสวยครับ ลงไปปั๊บ แหมเท่จริง เวนตีก็เท่ได้ใครว่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนที่ทุกคนจะไปกัน เดี๋ยวผมเอ่อผมขอพูดถึงย้ำอีกทีนะครับ คือคืออันเนี้ยผมเป็นกรณีที่โชคดีเนาะ ตาตาเกลียไม่หลุดเลท แล้วก็อันเนี้ยได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยที่แบบยังไม่ถึงหนึ่งการันตีอะในกรณีของผมอะเป็นกรณีที่โชคดีเกินไปนะครับ คือถ้าเกิดของคุณกดแล้วก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยมันคือเรื่องปกติ แล้วตู้อาวุธเนี้ยผมอยากจะย้ำว่าคุณสามารถข้ามมันได้ ถ้าคุณไม่ได้ซีกับอาวุธชิ้นนี้ ไม่ผมไม่ได้หมายถึงชิ้นนี้นะ ผมหมายถึงอันเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้ซีกับอาวุธชิ้นเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้เล่นฟิชเชลในทีม คุณไม่ได้เล่นเวนติ คุณข้ามได้เลยนะ ตู้เนี้ย ที่ที่เห็นผมเปิดอะเพราะว่า ผมไม่เจ็บแล้วครับ แล้วก็ ผมเหลือเงินจากตู้นี้ แต่ถ้าเกิดงบคุณจำกัดยังไงผมไม่แนะนำเลยนะตู้เนี้ย มันไม่มีอาวุธหน้าตู้ที่เป็น limit ห้าดาวอะ่ะ มันมีแค่ สี่ ดาว limit เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณแบบยังขาดพวก recharge อะไรพวกเนี้ยทีมคุณขาด recharge อะตู้เนี้ยน่ากดมากๆครับ เพราะว่า สี่ ดาวมัน boost recharge ทุกชิ้นเลย ถ้าเกิดในกรณีนั้นอ่ะคุณเปิดตู้เนี้ยเพื่อหวัง สี่ ดาวได้ครับ แต่อาจจะเปิดไปแบบไม่ถึงการันตี ห้า ดาวนะ แล้วเก็บ ห้า ดาวไว้ตู้อื่น เพราะตู้เนี้ยคุณยังหลุด rate พวกเนี้ยได้ เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ผมหลุดได้เฟโมนีอัสครับ ผมหลุดได้อันเนี้ยมาอีกอันหนึ่งทั้งๆที่ผมมีอยู่แล้วอันหนึ่ง ถ้าเป็นในกรณีตะกี้ที่ผม ถ้าถ้ายิ่งหลุดอันเนี้ยมันยิ่งเจ็บเนาะ ผมแนะนำให้รอ ห้า ดาว limit ดีกว่า หรือถ้าคุณขาด crit rate จริง ๆ คุณเอาก็ได้ ผมไม่ว่าเนาะ แล้วก็ตู้ตาตาเกลียถือว่าข้ามได้ ถือเป็น top tier สำหรับการข้ามได้ครับ ไม่ต้องคิดมากเลยนะ ถ้าใครไม่ได้ชอบเขาเป็นการส่วนตัวข้ามเลย
SAN Danchou.